เพราะฉะนั้นครับตอนนี้นวัตกรรมแรกนะฮะของสาย C ฮะพร้อมแล้วถ้าเกิดพร้อมแล้วนะฮะเชิญเลยครับมาเลย มาแล้วครับ มองมาแต่ไกลนะฮะดูแล้วน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแอปพลิเคชันหรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกไปครับ1นาทีนะครับเจ้าของนวัตกรรมแรกนี้เนี่ยนะฮะ สามารถนำเสนอได้เต็มที่ครับใช้เวลาให้คุ้มค่าถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
คุณอาจเป็นหนึ่งในผู้พิการทางการสื่อสารโดยไม่รู้ตัว เคยเห็นหรือไม่ครับผู้ใช้ภาษามือพูดคุยกันผ่านโทรศัพท์มือถือ เคยเห็นหรือไม่ครับผู้ใช้ภาษามือพูดคุยกับคนปกติผ่านโทรศัพท์มือถือ แต่ที่ท่านน่าจะเคยเห็นคือคนปกติครับคุยกับคนต่างชาติผ่านโทรศัพท์มือถือ แล้วไม่รู้เรื่อง เราทุกคนครับเคยผ่านเหตุการณ์การเป็นผู้พิการทางการสื่อสารกันมาแล้วครับ ไม่มากก็น้อย Talk to นวัตกรรมแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ ที่จะเป็นสื่อกลางในการสื่อสารของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ภาษามือพูดคุยกันผ่านโทรศัพท์มือถือบนวิดีโอสตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ภาษามือพูดคุยกับคนปกติโดยแปลงเป็นภาษาพูดผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือไม่ว่าจะเป็นจากภาษาหนึ่งไปเป็นอีกภาษาหนึ่ง เช่นภาษาไทยไปเป็นภาษาฮินดีนะจ๊ะผ่านโทรศัพท์มือถือ Talk to นี่แหละครับ นวัตกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของผู้พิการทางการสื่อสารได้อย่างแท้จริง
โอ้โห ครับ แหม ก็อย่างที่เราเคยมีประสบการณ์กันมานะครับบางทีเรื่องของการนำเสนอเนี่ยนะครับก็อาจจะมีส่วนในการตัดสินใจครับแต่ว่าเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยจะโดนใจหรือไม่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับต้องมาดูครับว่า ไอเดียนวัตกรรมนี้นะครับจะโดนใจคณะกรรมการของเราหรือไม่นะครับจะให้เก็บหรือให้กลับครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับห้องส่งว่าไงฮะ ยังไงฮะ ยังไงฮะ ต้องลุ้นกันยาวๆนะลุ้นกันยาวๆครับกรรมการของเราครับเก็บหรือกลับครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ กดครับ โอ้โห ตอนนี้ให้เก็บ2นะครับและกลับ3นะครับชัดเจนแล้วครับว่ากลับนะครับ โอ้โห แหมก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่ามีกรรมการของเราบางท่านนี่ก็แบบแหมเหมือนผมไม่รู้ว่ากำลังเลือกปุ่มอยู่หรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะกำลังแบบตัดสินใจว่าจะให้เก็บหรือกลับดีนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอถามเสียงส่วนใหญ่ก่อนละกันครับนะฮะไฟแดงขึ้นมาแบบนี้ถามคุณสานีก่อนเลยครับมา
ก็ หลักๆแล้ว ถ้าเกิดเป็น เรื่องคนพิการทางการสื่อสารเนี่ยส่วนใหญ่ปัจจุบันก็จะเป็นพิมพ์เอา
ครับ อืม
ซึ่งก็จะเป็นไลน์เป็นแชทเป็น
ครับผม
อะไรได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ส่วน ถ้าเกิดว่าแปลจากภาษาหนึ่งเป็นอีกภาษาหนึ่งเนี่ย
ครับ
ใน สมาร์ทโฟนทั่วไปก็จะมีโปรแกรม
อืม
คอยทำอยู่แล้วใน
ไป Google Translate เลยก็ยังได้เลยเออ
ใช่ ใช่ค่ะในเรื่องตรงนี้อาจจะง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองว่ามีโปรแกรมที่รองรับอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ตามที่ตอนนี้เขา
ครับผม ครับผม
present มานะคะแต่ว่า
ครับผม
ถ้าเกิดว่าลึกๆแล้วน้องเขาอาจจะมีอะไรที่ present เยอะกว่านี้แต่พอดีเราดูจากตรงนี้
แต่เขาไม่ได้หยิบออกมา
ใช่ไม่ได้หยิบออกมาแค่นั้นเอง
ครับผมเพราะฉะนั้นคือไม่ได้มองว่ามีอะไรที่ใหม่หรือว่าน่าตื่นเต้นเท่าที่ได้ฟังมานั่นเองนะครับคราวนี้คุณมาร์ตินบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะรู้สึกน้อยใจแต่ว่าก็รู้สึกว่า
โอ้ครับผม ครับ
มันยังไม่ใหม่อะไรนะครับเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเหมือนว่าเอาสิ่งต่างๆมาเป็น
อืม
portfolio เป็นแอปแต่ว่ามันก็อย่างที่ซันนี่ว่านะครับก็คิดว่ามันหาได้อยู่แล้ว
ครับ ครับผมนะฮะก็คือเหมือนคล้ายๆเอาของที่มันมีอยู่แล้วมารวบรวมไว้แล้วก็คือจริงๆมันก็มีอยู่แล้วด้วยโปรแกรมคล้ายๆอย่างนี้
อืม ครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ดีกว่าที่มีอยู่แล้วด้วยเพราะว่าอาจจะต้องดูแลหลายหลายเรื่องใช่ไหมแปลไทยเป็นอังกฤษแปลเป็นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะอาจจะไม่ best practice ก็ได้
อืม ครับผม อืมเดี๋ยว งงอีก ครับผมโอ้โหนะฮะเอาละครับคราวนี้เรามาฟังในมุมมองของ
อืม
คณะกรรมการที่บอกว่าให้เก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับขอเริ่มที่ดร.พงษ์พันธ์ก่อนแล้วกันครับ
ครับผมก็จริงๆประทับใจตรงภาษามือเนาะ
ครับผม
ผมว่าอันอื่นมีแล้วใช่นะครับแต่จะมีคนจำนวนเยอะเลยนะครับที่
อืม ครับผม
ไม่เข้าใจภาษามือ
ครับผม
นะครับถ้าทำให้คนที่ใช้ภาษามือสามารถสื่อสารกับคนที่ไม่เข้าใจภาษามือได้เนี่ย
อืม ครับผม
ผมว่าแค่นั้นก็คุ้มแล้วครับ
อืมโอ้ถ้าทำได้จริงแหมแต่ว่าอย่างที่บอกครับเสียงถ้าเกิดน้อยกว่าก็อดนะครับนะอ่ะชัดเจนแล้วครับ3ไฟมาแล้วนะครับก็คือให้กลับนะครับ
นะครับ
เราซ้อมมาหนักครับเราก็เลยไม่ค่อยได้ตื่นเต้นมากเราทำในสิ่งที่เราต้องทำในตอนนั้นผมก็คิดว่าผมเต็มที่แล้วผมไม่ได้เสียใจอะไร แต่ว่าผมดีใจที่มีโอกาสอย่างน้อยมีโอกาสได้มาออก ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆสั้นๆแต่ก็โอเคครับ